สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้นะคะพี่แหลมมี่ LadyBanna นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาทำสูตรระเบิดหัวระเบิดรากแล้วก็ระเบิดให้เขาแตกหน่อได้เร็วๆค่ะบอนสีของเราที่ปลูกไว้นะคะก็จะสีสวยแตกหน่อเร็วค่ะนี่ค่ะพี่แรมปลูกมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะกำลังแตกหน่อออกมาใหม่ค่ะนี่ต้นนี้นะใบสวยสีสวยค่ะสีของเขานะนี่มาดูใบนี้ค่ะสีชมพูอมแดงค่ะสวยมากๆเลยนี่ค่ะใบนี้ก็สวยค่ะขอบของเขาน่ะมีสีเขียวด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นใบสีเขียวอ่อนแล้วก็สีชมพูเรื่อยๆค่ะกระถางนี้นะคะก็สวยเหมือนกันใบของเขาสวยลำต้นแข็งแรงค่ะเมื่อพร้อมแล้วนะคะเราก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะวัสดุมีดังนี้ค่ะอันดับแรกนะคะนี่ก็คือน้ำซาวข้าวค่ะอันที่สองนะคะก็คือผงชูรสที่มีโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะอันที่สามนะคะก็คือเครื่องดื่มชูกำลังอันที่สี่นะคะนี่ก็คือน้ำต้มกล้วยค่ะแล้วก็ลองเอาเฉพาะน้ำนะคะมาผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ผงชูรสแล้วก็น้ำซาวข้าวนะคะในนี้ค่ะในน้ำต้มกล้วยเนี่ยเขาจะมีโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสค่ะเร่งดอกเร่งผลนะคะแล้วก็บำรุงพืชให้แข็งแรงไวค่ะข้อดีของน้ำซาวข้าวนะคะก็คือทำให้พืชโตเร็วค่ะแล้วก็ทำให้สีสันของพืชนะคะมีสีที่สวยค่ะผงชูรสนะคะก็ดีมากเลยนะเครื่องดื่มชูกำลังก็ดีเหมือนกันค่ะเพราะว่าเครื่องดื่มชูกำลังนี้จะทำให้สีของพืชเนี่ยสวยค่ะแล้วก็มันวาวดีด้วยค่ะวิธีทำนะคะเราก็จะนำผงชูรสประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะแล้วเราก็จะโรยรอบๆกระถางค่ะอันนี้เร่งรากเร่งหัวได้ดีเลยค่ะหัวของเขาจะแตกออกไวค่ะด้วยผงชูรสค่ะกระถางที่สองก็เหมือนกันค่ะเราก็จะใส่ผงชูรสประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะผงชูรสที่ดีมากเลยค่ะเพราะผงชูรสนะคะจะเหมาะกับพืชผักสวนครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นี่ใส่ได้หมดเลยค่ะจะโรยหรือว่าผสมน้ำก็ได้เหมือนกันค่ะเราก็จะโรยบางๆค่ะไว้รอบกระถางค่ะวิธีนี้ทำง่ายค่ะแล้วก็ยังทำให้บอนสีของเราโตเร็วเขียวงามเร็วค่ะใบก็สวยค่ะเพราะว่าผงชูรสนะคะเขาจะช่วยเรื่องของการสังเคราะห์แสงได้ดีค่ะขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะระเบิดหัวค่ะหลังจากเมื่อกี้นะเราระเบิดรากด้วยผงชูรสเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะระเบิดหัวบอนสีของเราให้บอนสีของเราแตกหัวไวแตกหน่อไวนะคะด้วยสิ่งนี้ค่ะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเราใช้หนึ่งฝาต่อหนึ่งต้นค่ะ แล้วเราก็ใช้น้ำซาวข้าวประมาณหนึ่งแก้วนะคะ ต่อหนึ่งต้นค่ะ แล้วตามด้วยน้ำต้มกล้วยสูตรพิเศษค่ะ อันนี้ก็ใช้กล้วยประมาณ สี่ห้า ผลนะคะ มาต้มต้มต้ม แล้วกรองเอาเฉพาะน้ำค่ะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาเทราดรดลงในกระถางค่ะ หนึ่งกระถางต่อหนึ่งแก้วค่ะ สูตรนี้นะคะ ก็ใช้ดีเหมือนกันนะ ใช้ทุกสัปดาห์ค่ะ ใช้เพียงแค่สัปดาห์ละครั้งก็พอค่ะ ก็จะทำให้บอนสีของเราแตกรากแตกหน่อได้เร็วค่ะ หลังจากนี้นะคะ วันต่อไปนะคะ จนถึงวันที่หกนะคะ พี่แรมก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ รดทุกวันค่ะ ก็จะช่วยเรื่องของการบำรุงต้นของเขาให้แข็งแรงด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆเองค่ะ วิธีและขั้นตอนในการดูแลรักษาบอนสีราชินีใบไม้ของเราให้สวยก็ทำไม่ยากค่ะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อทำแล้วนะคะ บอนสีของเราก็จะแตกหน่อแตกหัวได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้เราขยายพันธุ์ได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็จะทำให้เรามีบอนสีไว้ประดับเพื่อความสวยงามนะคะ หลากหลายมากมายเลยค่ะ แล้วก็บางท่านนะคะ ก็จะทำขายก็ขายแทบไม่ทันเลยค่ะ ท้ายนี้นะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ พี่แรมก็ดีใจนะคะ ที่ทุกท่านชมคลิปของพี่แรมจนจบค่ะ และท้ายนี้นะคะ พี่แรมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของพี่แรมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ